บ้านคลองน้ำใส เป็นแหล่งศึกษา
ความคิดเกิดจากความรู้ที่หาได้จากการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านคลองน้ำใส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสอง กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บนเนื้อที่ สิบสอง ไร่ ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา มีเขตบริการ สาม หมู่บ้านคือ หมู่ที่ สอง บ้านคลองน้ำใส หมู่ที่ เจ็ด บ้านคลองปุด และหมู่ที่ แปด บ้านคลองชิง อยู่ห่างจากตัวเมืองยะลา ห้าสิบห้า กิโลเมตร ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสอง เจ็ดสิบ กิโลเมตร โรงเรียนบ้านคลองน้ำใส เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสอง คน นักเรียนชาย สองร้อยยี่สิบแปด คน นักเรียนหญิง สองร้อยห้าสิบสี่ คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายอีซา ดิเสม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองน้ำใส และนางสาวนุริยะ สามีแล รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองน้ำใส บุคลากรในโรงเรียนมีทั้งหมด สามสิบห้า คน ผู้อำนวยการจำนวน หนึ่ง คน รองผู้อำนวยการจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สิบเก้า คน พนักงานราชการจำนวน เก้า คน วิทยากรอิสลามจำนวน สี่ คน ช่างไฟฟ้าจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน พนักงานรักษาความปลอดภัยจำนวน หนึ่ง คน ปรัชญาโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ ครูมีขวัญกำลังใจ ใฝ่งานเป็นระบบ คบหาชุมชน ผลผลิตมีคุณภาพ คำขวัญประจำโรงเรียน สุขภาพเป็นเลิศ เทิดคุณธรรม นำวิชาการ ประสานชุมชน อัตลักษณ์โรงเรียน เด็กดี มีงานทำ เอกลักษณ์โรงเรียน รีสอร์ทการศึกษา โซนนิ่งการเรียนรู้ สู่จุดหมายและสันติสุข สีประจำโรงเรียน ชมพู เหลือง ฟ้า คุณลักษณะผู้เรียนที่คาดหวังของโรงเรียนบ้านคลองน้ำใสตามแนวคิด สามัญ ศาสนา อาชีพ เพื่อเป็นการกำหนดคอนเซปต์ในแต่ละด้าน ดังนี้ สามัญ พากเพียรเขียนอ่าน การศึกษาขั้นพื้นฐาน
บวกหนึ่ง ลบหก บวกห้า และแปด
โรงเรียนน่าอยู่คู่คุณงามความดี นักเรียนครูมีขวัญและกำลังใจ ฝ่ายงานของเราเป็นระบบ อุปกรณ์สื่อครบโรงเรียนเราทันสมัย เศรษฐกิจพอเพียงเราไม่เสี่ยงเราพอใจ ผลผลิตที่ได้คุณภาพทราบทั่วกัน สุขภาพนักเรียนของเรานั้นเป็นเลิศ พวกเราเทิดคุณธรรมไว้คงมั่น วิชาการเราก้าวนำสิ่งสำคัญ ประชาสัมพันธ์มุ่งประสานชุมชน คลองน้ำใสโรงเรียนเราน่าอยู่ ทั้งคุณครูสร้างสิทธิ์มีประสิทธิผล เธอสถาบันคงมั่นอยู่ในกมล ทุกคนรักคลองน้ำใสไปชั่วนิรันดร์ บ้านคลองน้ำใสเป็นแหล่งศึกษา เรื่องชมภูฟ้าเราเด่นเป็นศักดิ์ศรี โรงเรียนน่าอยู่คู่คุณงามความดี นักเรียนครูมีขวัญและกำลังใจ ฝ่ายงานของเราเป็นระบบ อุปกรณ์สื่อครบโรงเรียนเราทันสมัย เศรษฐกิจพอเพียงเราไม่เสี่ยงเราพอใจ ผลผลิตที่ได้คุณภาพทราบทั่วกัน สุขภาพนักเรียนของเรานั้นเป็นเลิศ พวกเราเทิดคุณธรรมไว้คงมั่น วิชาการเราก้าวนำสิ่งสำคัญ ประชาสัมพันธ์มุ่งประสานชุมชน คลองน้ำใสโรงเรียนเราน่าอยู่ ทั้งคุณครูสร้างสิทธิ์มีประสิทธิผล
ศาสนา ยึดมั่นในหลักการการตอบสนองความต้องการของชุมชน
قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإلى
อยู่คู่คุณงามความดี นักเรียนครูมีขวัญและกำลังใจ สายงานของเราเป็นระบบ อุปกรณ์สื่อครบโรงเรียนเราทันสมัย เศรษฐกิจพอเพียงเราไม่เสี่ยงเราพอใจ ผลผลิตที่ได้คุณภาพทราบทั่วกัน สุขภาพนักเรียนของเรานั้นเป็นเลิศ พวกเราเทิดคุณธรรมไว้คงมั่น วิชาการเราก้าวนำสิ่งสำคัญ ประชาสัมพันธ์มุ่งประสานชุมชน คลองน้ำใสโรงเรียนเราน่าอยู่ ทั้งคุณครูสร้างสิทธิ์มีประสิทธิผล เธอสถาบันคงมั่นอยู่ในกมล ทุกคนรักคลองน้ำใสไปชั่ว
อาชีพ มีพื้นฐานอาชีพ ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ซึ่งได้รับการสนับสนุนต่อยอดจากการร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา โดยจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ทฤษฎีใหม่ ศูนย์ช่างเศรษฐกิจพอเพียง และครูนักพัฒนาแหล่งเรียนรู้ สร้างอาชีพที่ตอบโจทย์ชุมชนในถิ่นทุรกันดาร
ดี นักเรียนครูมีขวัญและกำลังใจ สายงานของเราเป็นระบบ อุปกรณ์สื่อครบโรงเรียนเราทันสมัย เศรษฐกิจพอเพียงเราไม่เสี่ยงเราพอใจ ผลผลิตที่ได้คุณภาพทราบทั่วกัน สุขภาพนักเรียนของเรานั้นเป็นเลิศ พวกเราเทิดคุณธรรมไว้คงมั่น วิชาการเราก้าวนำสิ่งสำคัญ ประชาสัมพันธ์มุ่งประสานชุมชน คลองน้ำใสโรงเรียนเราน่าอยู่ ทั้งคุณครูสร้างสิทธิ์มีประสิทธิผล เธอสถาบันคงมั่นอยู่ในกมล ทุกคนรักคลองน้ำใสไปชั่วนิรันดร์ บ้านคลองน้ำใสเป็นแหล่งศึกษา เรื่องชมภูฟ้าเราเด่นเป็นศักดิ์ศรี โรงเรียนน่าอยู่คู่คุณงามความดี นักเรียนครูมี